สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการ
จันทร์พันดาว
ครับผมทุกวันจันทร์ห้าทุ่มเวลาดีๆแบบนี้พบกับความสดใสของเราได้เลยนะฮะ
ครับผม
รายการของเรานะครับสามารถเพิ่มช่องทางการติดตามชมรายการผ่านทางแฟนเพจจันทร์พันดาวไลฟ์สดได้นะครับสนุกเหมือนกันแน่นอนเลยนะครับ
ครับผม
และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย
เย้
สำหรับนักสู้ฝันที่ชนะประจำสัปดาห์ของเรานะครับทางรายการเรานั้นจะมอบเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนจะมอบเงินสนับสนุนสมทบให้อีก หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งหมดเป็น สองหมื่น บาท
เอาละครับวันนี้ขอต้อนรับน้องๆนะฮะจากโรงเรียนเอื้อการบริบาลครับผม
อ่าวันนี้เหมือนเดิมรายการของเรานะฮะเปิดต้นรายการของเราจะมีศิลปินมามอบเสียงเพลงเพราะๆกับคุณผู้ชมก่อนที่มีการแข่งขัน
ครับผม
นี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันแรงงานเราด้วย
บอกได้เลยว่าวันนี้นักร้องฮะไม่ใช่เป็นขวัญใจเฉพาะคนใช้แรงงานเป็นขวัญใจผมด้วย
อ๋อ
อืม
หลายๆบทเพลงที่โด่งดัง
ครับ
กลับบ้านเย็นนี้อยากมีคนซับเหงื่อให้ ละครแห่งชีวิต
อุ้ย
เพลงมันช้ามันสนุกตรงไหน
ถ้าพี่ร้องมาอย่างนี้หนูชื่นชอบศิลปินคนนี้นะเพลง
อืม
อะไรคะ
เขาหนูร้องประจำเลยเพลงนี้เหนื่อยไหมคนดีรถพี่ยังแบน
เฮ้ย มีพี่เป็นแฟน
อ้าวรถยางแบนแฟนไม่ลงไปเข็นไม่เหนื่อยอะ
อ๋อก็เหนื่อยก็เหนื่อยเออ
วันนี้เขาก็มีบทเพลงพิเศษนะคะ
แน่นอน
มาในอัลบั้มพิเศษของเขาไปพบกันเลยกับคุณไมค์ ภิรมย์พรค่ะ
เย้
เมื่อแรกแย้มเธอหยดย้อย ฉันเฝ้าคอยเฝ้าขอชมชื่น เธอกลับทำยามทำยิ่งเอ็นกิ่งไปให้คนอื่นแล้วยื่นกลับมาทำไม เมื่อยังหอมเธอก็ห่วง ครั้นกลีบโรยร่วงแล้วจะให้ เคยเปรียบฉันเหมือนสวะ ขยะและพงยักใหญ่ แล้วยายจะเอาทำยา เคยใช้เป็นที่เช็ดเท้าแล้วจะเอาไปซับน้ำตา เคยเรียกฉันเป็นลาแล้วจะมาเรียกราชสีห์พอแล้วพอ พอแล้วพอทีฉันก็มีหัวจิตหัวใจ เปรียบต่อไม้ที่ตายแล้ว ไรวี่แววจะฟื้นคืนได้ เอากิ่งที่ไหน มาต่อเอาหน่อมาทาบมันใหม่ ไม่ยอมแตกใบอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่ไม้ครับ โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่
เอาขอเสียงปรบมือ
สวัสดีครับ
ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ พี่ไม้พี่โรมบอลนะเอามาพูดถึงเรื่องเพลงสักนิดดีกว่าครับพี่ไม้ครับเพลงเมื่อสักครู่ชื่อว่า
ครับผม
ตอไม้ที่ตายแล้วครับ
เพลงนี้เป็นอัลบั้มพิเศษอัลบั้มนี้ค่ะพี่ไม้ถูกไหม
เออ
ครับ
คะเอาเพลงเก่าๆนี้กลับมาร้องใหม่
ก็ ครับก็ถือว่าเป็นงานเพลงในรุ่นรุ่นของนักร้องรุ่นพี่ๆ
ค่ะ
ฮะ
สมัยก่อนซึ่งเป็นเพลงที่ฮิตที่ดังนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เกลียดห้องเบอร์ห้าของพี่เป้าสัญญาก็มี
โอ้โหเอามาทำใหม่เลย
คนอกหักพักบ้านนี้
ฮะ
ของพี่เอลก็ล่องเรือหารัก
ผมนี่ซื้อเทปตั้งแต่เพลงนี้เนี่ยหมู่เฮาคือผู้อยู่เบื้องหลัง
ชุดแรกเลยนะ
ชุดแรกเลยติดตามพี่ไม้มา
ครับ
โอ
ทุกชุดเลย
กับนะฮะ
้
ที่บ้านนี่เทปเทปพี่ไม้ขนาดนี้เลย
นะ
อ๋อเยอะเยอะ
โอ้นี่เสียฮะ
ตรงนี้แผ่นตรงนี้แผ่นหนึ่ง ตรงกลางนี่
เราต้องบอกว่ามันเยอะ อ๋อหนึ่งแผ่นอีกอีกอันนึงก็อีกแผ่นอยู่ห่างกัน
นี่เหมือนกันเลยเวลาพี่ไปคอนเสิร์ตก็มีแฟนเพลงคนหนึ่งเขาบอกอุ้ยเทปกองขนาดนี้สูงสูงฮะ
ครับผม สูงขนาดนี้เลย ฮะ
ฮะวางอยู่บนหลังตู้เย็นครับ
นี่ เนี่ยเขาต้องเล่นอย่างนี้
เออ
ไหมนี่
อ่าเชิญพี่ไม้ฝากผลงานเพลงนี้กับอัลบั้มชุดนี้ดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ฮะยังไงฝากสำหรับงานเพลงชุดพิเศษด้วยครับนะฮะลูกทุ่งคู่บ้านคู่เมืองชุดที่สามที่สี่
ครับ อืม
งานเพลงเก่าที่มีคุณค่านะฮะอยากจะนำเสนอไว้แล้วก็ฝากไว้สำหรับน้องๆเยาวชนยุคใหม่จะได้รู้ว่าเพลงดีๆเหล่านี้ไม่อยากให้สูญหายไปนะครับนะฮะอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าศิลปินรุ่นพี่บางท่านก็ล้มหายตายจากไปแล้วแต่ว่า
เออ ใช่ ใช่
ผลงานดีๆที่มีค่ายัง
ครับ
ค่ะ
เอาคงไว้อยู่ก็มาช่วยกันอนุรักษ์ครับ
นี่
ได้ค่ะ ยังไง
คุณภาพมาก
ครับ
ก็ติดตามกันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ไม้พี่รองพรมากๆ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เอาละมาถึงคราวนี้เรื่องราวของเรากันบ้างคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในแคมเปญนักสู้ฝันชั้นประถมอยู่เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ใครจะอยู่ทีมใครต้องติดตามนะฮะเชิญหัวหน้าทีมกลับที่นั่งเลยเลย
ค่ะ เย้
มาถึงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรจะแซ่บขนาดไหนไปพบกับพวกเขาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองเลยลูก
หนูชื่อเด็กหญิงกนกกรกุลที ชื่อเล่นชื่อน้องนิว อายุ สิบ ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านมาบตาพุธ มาจากจังหวัดระยองค่ะ นักร้องสู้ชีวิต จิตอาสา พาชาติห่างไกลยาเสพติดค่ะ
นักร้องสู้ชีวิตจิตอาสา
ครับ
เออเออเดี๋ยวต้องอยากคุยทำไมต้องจิตอาสาด้วยท่านที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุพนัทบุญธรรมครับ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟน อายุเก้าขวบ เรียนอยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ครับหล่อกว่าพี่ก๊อตฮอตกว่าพี่ซี ก็โฟนไงจะใครล่ะ
อ่ะท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันธารีบำรุง ชื่อเล่นชื่อน้องปลายฟ้า อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ความฝันของหนูยังอยู่อีกไกล ขอฝากหัวใจไว้ที่กรรมการนะคะ
อ่ะเชิญหัวหน้าทีมเลยดีกว่าพี่เป็กกี้ก่อนเลย
น้องโฟนชอบร้องเพลงของใครคะ
ก๊อตครับ
อืมก๊อตซิล่าเหรอ
พี่ก๊อต
ก๊อตจักรพันธ์ครับ
พี่ก๊อตจักรพันธ์
อ๋อพี่ก๊อตจักรพันธ์เสียงหนูแบบหวานๆเหมือนพี่ก๊อตไหมครับหรือว่าชอบเพลงเต้นเพลงเร็วเพลงช้า
ก็ชอบเพลงเร็วครับ
ร้องให้ฟังหน่อยสิอยากฟัง
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ขอใครที่เชื่อว่าแม่
เดี๋ยว
ไอ้หนู โฟนถ้าร้องขนาดนี้หนูประกวดเลยลูก แข่งเลย
โอ้
น้องโฟนนี่เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย มีคนเคยบอกไหมลูก
ไม่มีครับ
ทำไมหนูซื่ออย่างนี้ลูก
ก็ไม่มีคนเคยบอก
โฟนเดี๋ยวถามหน่อยมีแฟนหรือยังอะรุ่นนี้มีแฟนยัง
ยังครับ
ถ้าสมมุติว่าให้เลือกแบบว่าระหว่างพี่เป๊กกับพี่เกสให้เลือกเป็นแฟนอยากได้ใครเป็นแฟน
พี่เป๊กครับ
เดี๋ยวก่อน ทำไมอะลูก
เอาเป็นเพื่อนแม่ลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมทำไม
ก็พี่เป๊กสวยครับ
อะไรนะ
แล้วพี่เกรซอะ
ลองลงมาจากพี่เป๊กครับ
ไอ้เดี๋ยวแล้วระหว่างพี่กับพี่ซีใครหล่อกว่ากันลูก
พี่ซีครับ
ดีมากลูก
มันหน้ามากเลยอ่ะพี่ชอบ
นี่ยักคิ้วด้วย
แล้วคิ้วเล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตานะ
นะทีนี้ถามปลายฟ้าบ้างปลายฟ้าอายุกี่ขวบแล้วคะคนดี
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดหนูมาประกวดด้วยเพลงอะไรคะ
สาวสุพรรณหวานแหววค่ะ
อ๋อเหรอร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงอ่ะมา
นิดเดียวพอนะลูกนะ
พร้อม ไปค่ะ
ฉันลูกสาวตะแหวงบ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บอกว่าไม่ให้ร้องยาวเหมือนโฟนไงคะหนูก็เลยร้องสั้นๆ
อ๋อ
พี่บอลครับเชิญครับ
น้องนิวดีกว่าเนาะหนูเหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็กมากเลยลูก
ไปที่ไหนก็บอกอย่างนี้ทุกที่
เออ
อายุเท่าไหร่ลูก
สิบค่ะ
ร้องเพลงแนวไหนได้คะลูก
ก็เป็นแนวของแม่พึ่งค่ะแต่วันนี้เอาของพี่คัทลียามาร้องค่ะ
ขอฟังหน่อยขอฟังเพลงที่จะร้องประกวดในวันนี้สักนิดหนึ่งครับนิวร้องโฟนเต้น อันนี้ก็พร้อมเต้นด้วยลุย
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆดำๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป เปิดใจกันให้กว้างและดี ลายไทยใครก็บอกว่าดีแต่พวกเรานี้กำลังจะลืมลายไทย
โอเค น้องนิวสุดยอดแล้วเทคนิคการร้องไม่ธรรมดาเลยนะ
และเทคนิคการร้องเหมือนผู้ใหญ่เลยแล้วก็เสียงเพราะแบบ smooth มาก
เอาล่ะมาถึงน้องๆทั้งสามท่านนะฮะน้องๆสามท่านนั้นมีสิทธิ์เลือกหัวหน้าทีมของตัวเองแต่เราจะมาตัดสินกันว่าใครจะเป็นคนเลือกก่อน
กติกาการเลือกหัวหน้าทีมให้น้องๆโอน้อยออกและเป่ายิงฉุบใครชนะมีสิทธิ์เลือกก่อนและผลออกมาดังนี้ น้องปลายฟ้ามีสิทธิ์เลือกหัวหน้าทีมเป็นคนแรกตามด้วยน้องโฟนและน้องนิว มาดูกันครับน้องๆจะเลือกใครเป็นหัวหน้าทีม
คำถามครับท่านแรกน้องปลายฟ้าจะเลือกใคร ตอบครับ
หนูชอบเจ้าแม่ entertain หนูขอเลือกพี่เป็กกี้ค่ะ
เลือกพี่เป็กกี้นะครับ ชอบเจ้าแม่ entertain
ใช่
เออต้องเลือกพี่เป็กกี้
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เอาแล้วมาถึงท่านที่สองน้องโฟนครับคำถามครับน้องโฟนจะเลือกใครครับ ตอบครับ
ผม ต้องการคนที่ไม่แก่ครับผมขอเลือกพี่เกตครับ
อยากเลือกคนที่ไม่แก่หมายความว่าไง
ก็
พี่บอลแก่กว่าพี่เกส
ใช่
งั้นก็หมายความว่านะครับน้องนิวอยู่ทีมของพี่บอล โอเคนะ มาถึงช่วงข้อคิดคำคมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณปุญญวัฒน์อภิทรัพย์ธนากูลนะครับจากจังหวัดนนทบุรีครับเขียนเข้ามาว่า คนทุกคนมีความฝันอันยิ่งใหญ่ ก้าวเดินไปไม่ท้อแท้แม้สิ้นหวัง ยามเหนื่อยล้าพักกายใจเติมพลัง ถึงพลาดพลั้งยังลุกได้เพื่อฝันเรานะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าหัวหน้าทีมของเรานั้นจะปั้นให้เด็กๆของเรานั้นทำความฝันได้สำเร็จหรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับ